ค่ะก็ยังอยู่ในเรื่องของเว็บพนันนะคะคุณผู้ชม เป็นปมปัญหากรณีที่นายพลจอจานกับสารวัตรซัวที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ล่าสุดนะคะ ทางจเรตำรวจแห่งชาติก็มีการเชิญคุณสันทนะกับคุณสิทธาให้ข้อมูลในสัปดาห์หน้าแล้ว ส่วนคุณชูวิทย์เนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานรวมถึงคุณอัจฉริยะ พร้อมเดี๋ยวจะต้องอาจจะมีการขอผบตรเนี่ยขยายเวลาการตรวจสอบเรื่องนี้ออกไปอีกสักนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกมันต้องใช้ระยะเวลาจะขอขยายระยะเวลาไปให้มากกว่า
ค่ะ ใช่
สิบห้า วันเพื่อให้คดีนี้เกิดความรัดกุมค่ะ พลตำรวจตรีสันนทีประยูรรัตน์ในฐานะโฆษกสำนักงานจเรตำรวจท่านออกมาเปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่คณะกรรมการที่มีพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้เรียกประชุมวางกรอบทิศทางการสืบสวนสอบสวนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวเบื้องต้นที่ประชุมพิจารณาเชิญผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวให้มาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการในสัปดาห์หน้านะคะก็ประกอบด้วยคุณสันทนะประยูรรัตน์เนี่ยเดี๋ยวจะเรียกมา ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์คุณสิทธาเบี้ยบังเกิดเดี๋ยวจะเรียกมา หนึ่ง มีนาคมส่วนคุณชูวิทย์นะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นบุคคลที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อมโยงผู้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ว่ามีสารวัตรซัวแล้วก็นายพลจอเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งในส่วนนายพลจอนะคะขณะนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการกล่าวอ้างถึงใครก็จะต้องรอข้อมูลจากบุคคลดังกล่าวก่อนค่ะ
ค่ะ คุณชูวิทย์ก็มีการเปิดเผยนะคะว่าเว็บพนันออนไลน์ที่มีสารวัตรซัวและนายพลจอเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นเว็บพนันออนไลน์ไซส์ แอลใหญ่กว่ามาเก๊า
อืมค่ะ
แปดแปดแปด นอกจากนี้ยังจะเชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาให้ข้อมูลด้วยหลังไปติดตามความคืบหน้า การดำเนินคดีและตรวจสอบกับตำรวจจำนวนมากที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์กว่า สิบ เว็บไซต์ เมื่อวานนี้จึงอยู่ระหว่างการหารือว่าอาจเชิญนายอัจฉริยะเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ให้ข้อมูลกับคณะกรรมการด้วย
อืมค่ะก็เดี๋ยวต้องรอความคืบหน้ากันต่อนะคะส่วนการเรียกตัวนายพลจอเข้ามาให้ข้อมูลกับคณะทำงานก็ต้องรอการสอบปากคำผู้ร้องทั้งหมดให้เสร็จสิ้นทั้งหมดก่อนเพราะว่ายังระบุไม่ได้เลยว่านายพลจอที่มีการกล่าวอ้างถึงเนี่ยเป็นใครจะต้องรอข้อมูลจากบุคคลดังกล่าวส่วนด้านสารวัตรซัวถึงแม้ว่าจะมีการระบุชื่อเสียงที่ชัดเจนแล้วแต่ว่าก็ยังไงก็ต้องรอสอบปากคำผู้ร้องที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อนว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องเรียกมาให้ข้อมูลหรือไม่อย่างไรซึ่งการทำงานของคณะกรรมการในตอนนี้เลยอาจจะขอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอว่าให้ขยายระยะเวลาในการตรวจสอบเรื่องนี้ออกไปให้มากกว่า สิบห้า วันเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการรอเอกสารที่เกี่ยวข้องในคดีจากทางปปงรวมทั้งการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบยืนยันนะคะว่าการขยายระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นการให้การช่วยเหลือหรือว่าประวิงเวลาการตรวจสอบแต่เรื่องดังกล่าวอย่างที่บอกกันอย่างที่รู้กันมันต้องใช้ระยะเวลาเพื่อการทำงานอย่างรัดกุมแล้วก็รอให้ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวว่าสารวัตรซัวก็ไม่ได้อยู่ในกรุง เอ่อ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะ
อืม
ไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันต่อ